กุ้งค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกันในช่องภัทราพากินพาเที่ยว Channel เหมือนเดิมนะคะ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดซั่วขนมจีนค่ะซั่วข้าวปุ้น สูตรอันน้ำปลาแดกค่ะ ต้มน้ำปลาแดกค่ะ ในในน้ำต้มนี่ก็จะมีอันน้ำกระเทียมดองด้วยค่ะ อันมะขามเปียก อันผงชูรสขาดบ่ได้ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วสก่อน กุ้งค่ะ ผัก ผักกระจองค่ะ ผักพายต้ม พาย ต้มซะก่อนค่ะ ตามด้วยพริกป่นค่ะ ใส่ใส่ธรรมดา โหยนาค่ะ ถั่วฝักยาวกับสตอค่ะ ไม่ได้บ่มี ไข่ต้ม มาค่ะกินน้ำกันค่ะ มาค่ะกินน้ำกันค่ะ ผักตก่อน บ่ได้เฮ็ดเผ็ดปานใดค่ะ อืม รสชาติกันค่ะ ขออนุญาตใช้มือหยุ่มนะคะ กุ้งค่ะ มาทำเป็นน้องเป็นน้ำกันค่ะ ผักกรอบค่ะ อืม สุดยอดค่ะ สูตรต้มน้ำปลาแดกค่ะ กุ้ง อืม กุ้งค่ะ ผักแขวน อืม ไข่ค่ะ ข้าวปุ้นก็จะเปื่อยแล้วค่ะ จะใส่ตู้เย็นไว้เหิง อืม อืม กุ้งพี่น้อง อืม เอาเป็นว่า ซั่วขนมจีนเนาะค่ะมื้อนี้น้ำยาสูตรน้ำยาปลาร้าต้มปลาแดก ขอจบเพียงเท่านี้เนาะค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ